ฟองหายอีกแล้วนะเราเหยียบแถบไปอันหนึ่งนะเราอะ ชนะ
นี่โคตรโหด
ไอฮัทอย่าลงข้างล่างอีก ต่อไปใครครับ
ชนะไงชนะยืนแถวหน้าไง
พี่ธนาสู้ๆ
ดูมึงดูเรดาร์สแกนเรดาร์สแกน อ่ะปลอดภัย
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
ฮะ เกี่ยวอะไรกัน
นี่ดู
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่ะปลอดภัย
ทุกคนจำเยน่าที่วางแถบได้ไหมครับที่เหยียบแล้วตายเลยซึ่งวันนั้นเนี่ยผมเอาไปเล่นแบบต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามแต่ในวันนี้นะครับเราจะมาหลบระเบิดตามชื่อคลิปกันคือผมจะวางพวกแถบเนี่ยนะครับระหว่างทางเพื่อเป็นกับดักนะครับแล้วก็จะมีทางที่สามารถไปได้ใครที่ไปถึงเส้นชัยได้ก็จะได้รับรางวัล500 บาทซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีใครที่หลบแถบได้บ้างหรือเปล่าก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมดีๆจากช่อง Yataliban คุณเอาตัวโล่มาทำไมครับคุณจะสื่อว่าคุณมีเขาอะ
น่ะจริงจริงจริง
เปล่าผมสื่อว่าตอนที่เขาไม่มีใครอย่างน้อยเขาก็มีผมครับ
เธอมีเขา ฉันก็ต้องไป
หนูเข้าใจว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
อ๋อลีคือควาย
อะไรนะ
ว่าเปล่า
แต่กับชนะไม่ที่ลุงโทนี่แต่คือกูคือควาย
ทุกคนน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับว่าแถบที่เยน่าวางได้คือมันจะแรงมากแล้วมันจะตายเลยแล้วก็ตอนนี้ผมใช้คุณแอ็กให้มาช่วยยืนเปิดแมปเพื่อดูแต่ละคนว่าเขาอยู่ตรงไหนกัน เวลาเขา จะมาหลบระเบิดมรณะเขาจะได้หลบได้นะครับเส้นทางมันจะมี2ฝั่งหน้าลิงกับหน้าไอตัวกิ้งกือไปได้ทั้ง2ทิศเลือกเอาเองในทุกเส้นทางจะมีทางที่ไปได้อยู่ก็คือช่องเดียวเท่านั้นช่องเล็กๆเลยคือมันจะค่อนข้างหินมากตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยจุดเริ่มต้นช่องแคบตรงนี้นี่ในช่องแคบที่อยู่ตรงนี้ไปได้แต่มันจะไปได้ฝั่งเดียวแล้วมันก็จะมีแท็บเราจะเริ่มตรงนี้นะนี่คือจุดสตาร์ทโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเส้นระเบิดสักครู่นะครับกลับไปบ่อได้เลยโอเคครับเราจะเส้นระเบิดแล้ว
เราจะผ่านไปด้วยกันเราจะจับมือไปแล้วเราจะฝ่าช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไป
เราจะแข่งกันทั้งหมด2ชีวิต เดี๋ยวใครซ้ำเดี๋ยวเราเข้ามาเล่นใหม่แล้วกันแต่ผมว่าคนรอดยากอะถ้าตายหมดทุกคนขอหน้าขาวแล้วกัน
โอ้โหแม
โอ้
่
ไม่เอานะ
มา
โอเคผมจะเซตจุดก่อนนะครับ
2,000 years later.
ไม่ไหวแล้วนะ
ไปโอเคทุกคนอันนี้ก็คือสนามกับดักมรณะที่ทุกคนต้องฝ่าไปนะครับทุกคนในฝั่งตรงข้ามสามารถออกเคียวได้เพื่อเป็นอีกหนึ่งชีวิตโดยที่ไม่ต้องเกิดใหม่และรอตาถัดไปนะครับก็ถ้าใครที่ผ่านไปได้เนี่ยไม่จำกัดคนเลย4คนใครที่ผ่านไปถึงบูได้หรือว่าเข้าไปข้างในข้างในเลยนะต้องข้างในเลยนะครับตรงเนี้ยเดี๋ยวผมเดินเข้าไปจะได้ไปเลย500ครับถ้ารอด4คนก็เอาไปเลยคนละ500แต่ถ้าใครตายใน2ชีวิตก็ไม่ได้อะไรนะครับไม่ได้อะไรไม่ได้มีบทลงโทษอะไรเดี๋ยวเราจะสปินเพื่อสุ่มคนที่จะมาเดินทีละคนแล้วผมสามารถที่จะเพิ่มบางจุดไปได้
โอ้โหชีวิต
ในแต่ละครั้งด้วยจะไม่ได้แบบหายไปตาถัดไปก็จุดที่ระเบิดไปแล้วก็อาจจะยังมีอยู่ซึ่งก็ต้องเดากันเอาเองจุดเริ่มต้นก็คือเริ่มต้นตรงนี้ครับซัดยาวไปเลยทุกคนสามารถเลือกได้ว่าจะขึ้นบนหรือจะลงล่างจะได้ทั้งสองเส้นเส้นนี้ก็สามารถเลือกได้ว่าจะไปบนหรือจะไปล่างเหมือนเดิมแล้วพอมาถึงจุดนี้ก็เลือกได้ว่าจะไปบนหรือจะไปล่างครับทุกช่องสามารถสลับไปได้ทุกเวเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะมีใครรอดหรือเปล่าโอเค spin นะครับเราจะ
ยาก
spin คนเดินทีละคนนะครับก็จะมีซานา วะชานาซายุบุญฟิล์มแล้วก็บังลีบังฮัตบังฮัตบังลีนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะได้เป็นคนแรกที่จะมาเดินแตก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  แตก คนเดินคนดีเดินฮัทตรงนี้
นั่นคือกูต้องเล่นทั้งสองตาเลยเหรอ
ไม่มึงมีเคียวไงก็คิดถ้ามึงเหยียบปั๊บเคียวมันจะหายมึงสังเกตที่ตัวมึงอะเคียวมึงจะหายออกไป
โอเค
จาก
เริ่มปั๊บ
เร็วก็เยี่ย
<laughs> แค่เริ่มก็ตายหาแล้วโอเคผมจะเดินตามไอ้ฮอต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 จะไปทางนั้นจริงเหรอ ถามจริงเลย เดินดีๆ
มึงเหลือชีวิตเดียวตั้งแต่ตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
เดินดีๆ
พัดเพื่อนมา
<laughs> กูทำแมปตั้งนานเลยนี่แม่งรีบตายไปไหนวะ
โอ้โหก็มันยากอ่ะ
กูบอกให้มึงแล้วนะว่ามันต้องไปเดินทางไหนกูเป็นคนแรกไงกูไม่รู้เลยว่าทางไหนคือมีระเบิด
โอเคนะครับต่อไปนะครับทุกคนคนแรกนะครับผู้เข้าแข่งขันที่จะมาแบบหนีกับระเบิดก็ตายห่าไปเป็นที่เรียบร้อยผมว่ารอบนี้มันค่อนข้างเบเบนะ โอเค คนถัดไป บุญฟิล์มมาน้องมี2ชีวิตอย่าทำให้ผิดหวังเริ่มได้
เดี๋ยวเดินทางนี้ใช่ไหมพี่เมื่อกี้เนี้ย
อะไรว่าทำยังไงวะไอ้เหี้ยสรุปมันทางไหนปลอดภัยกันแน่วะ
ทางไหนล่ะทางไหนนะ
เออ
มันไม่มีทางเดินได้ไอ้เหี้ย
ขึ้นบ้านเลยพี่ได้
เดินดีๆเดินดีๆพี่ทำเป็นทางไว้อย่างดีเลยบุญฟิล์มน้อง ไป
บุญฟิล์มทำไมดูลังเลจังเลยอะบุญฟิล์ม
อย่าลังเลเนี่ยเดินตามมาดิชิวๆเนี่ยเดินตามที่พี่เดินเนี่ย
บุญฟิล์มท่องไว้นะว่าถ้าเกิดบุญฟิล์มชนะ
โอ๊ยเฮ้ยบุญฟิล์มโดนถองดอกแล้วน่ะ
เออถ้าผมไม่ตายอ่ะ
ทำไมไม่ตายวะถือว่าให้น้องมาแล้วกันนะน้องมันอ่อนสุดเฮ้ย
เออ
เหี้ย
อีกนิดนึงตายเลยนะ เฮ้ย
อะไรอ่ะมันยากเกินไปนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ขึ้นบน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 บนบนบน
พุ่มไม้นี่ไม่ให้เข้าใช่ไหมพุ่มไม้อ่ะ
ซ้าย ซ้าย ผู้ไม้นี่ไม่แนะนำมาให้เข้าเพราะมันอาจจะตายได้
บุญฟิล์มชื่อพี่ย่าเหรอ
ซ้าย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 อย่าขึ้นไปอีกขึ้นอีกตายนะดิใบให้แล้วนะเนี่ยสงสารไงไปยาวยาวยาวเอ้ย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 มันเหมือนเดินเหมือนรู้อะเดินเหมือนรู้อะดูดิ <laughs> เคียวกูดาวแล้วถ้าเหยียบรอบนี้เคียวหายเท่ากับเองตายแล้วนะน้องชิวๆเรียบร้อยตาย
ปลอดภัยจังเลย
ต่อไปซายุ และ
โอ้โห
โอ้โห
ชานาและคนที่ได้มาก็คือซายุมาซายุก่อนเลยซายุจะไม่ซายุออกเคียวไปอีกอันไปเคียวอีกอันไป
ได้เลย หนูไม่ออกเคียวอ้าวออกเคียวได้เหรอ
ไปเคียวอีกอันหนึ่งเดี๋ยวให้ทุกคนเล่น3ชีวิตดีกว่าเพราะว่า2ชีวิตดูแล้วมันจะไม่พอมางั้นให้ตัวโล่ก่อนตัวโล่มีอีก1ชีวิตมานี่ไข่เคียวทิ้งมึงอ่ะ
มาแล้วความหวังหมู่บ้าน
ใช่อันนี้ไม่วางแถบเพิ่มไว้นั้นเนี่ยก็คือที่เหยียบไปแล้วมันหายไปแล้วก็จำเส้นทางที่น้องมาเดินไปเอาเอง น
ไอ้ฮัทบี่อก ไอ้เหี้ย
น้องมันเดินทางนี้กูจำได้
ทำไมไม่ได้วางเพิ่มเลยคนดูในคลิปเห็นใช่ไหมครับว่าผมไม่ได้วางแถบเพิ่มแม้แต่อันเดียวคือมันโง่จริงๆนะครับไอโตโร่ตัวเนี้ย
มา กูขอก่อนนะล่ะ
มึงขอก่อนทายุให้ไหม
ได้เอาเลยพี่
3 ชีวิตทายุกับ3ชีวิตมึงกับ2พอมึงช่ำอยู่แล้วไง
ฮะ
โอ้
ทำ
กูไว้ใจมึงเพื่อน
มึงช่ำอยู่แล้วมึงเป็นระดับซูเปอร์แมนที่มีพลังแบบ ซูเปอร์แมนกำลังกระดึบครับตอนนี้เขามีเคียวคู่ใจ
มามันกำลังกลัวสิ่งที่มึงมองไม่เห็นเพื่อน
เขามีเคียวคู่ใจเขามาในเส้
มึงกำลังกลัวสิ่งที่มึงมองไม่เห็น
นทาง
มึงก็กลัวเหมือนกันไอ้เหี้ย
แล้วพี่ดูคนมาสิ
กูไม่กลัวเลย
นี่แหละเส้นนี้แหละที่บุญฟิล์มเดินมาแล้วปลอดภัยอ่ะจำได้ใช่ไหม เย็ดเย็ดเย็ดแม่นอยู่นะเนี่ยแม่นอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยพี่ชนะโคตรโห
เอ้ย
ด
อันนี้มันเหยียบไปไม่เกี่ยว
ใกล้กูใกล้โดนแล้ว
เอ้ยเอ้ยเกือบแล้วนะเมื่อกี้ เย็ดไอ้เหี้ยนี่มันเดินเหมือนรู้ทุกคนดูดิ
พี่ชนะไม่ทายใจพี่ย่าหน่อยเลยเหรอแบบว่า
มันเดินเหมือนรู้
ใช่ยังไงแค่ตอนนี้
ผมคิดว่าจากแบบการนิสัยที่อยู่ด้วยกันมา 25 ปีอย่างเงี้ย
เฮ้ย
โอ้ยเฮียไม่น่าเลย
เรียบร้อยหนึ่งชีวิตอุตส่าห์จะผ่านไปดีๆแล้วถ้าโดนกระปอมตีตายก็อย่าโทษกันเด้อ
โอ้โหไอ้กระป๋อมมึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตายตายตาย นะเพื่อนกับบางที
ไอ้เชี่ยสายุพี่
บางทีการเดินตรงๆอ่ะกลางเลนอ่ะกูว่าคงไม่ได้โหดขนาดวางกลางเลนหรอกนะต่อไปครับซายุครับคนสุดท้ายที่จะต้องเอาชีวิตรอดซายุจะมี3ชีวิตก็คือได้เปรียบคนอื่นเขาแบบสุดๆนะครับแล้วก็เป็นคนเดินคนสุดท้ายด้วยและพี่ไม่ได้วางแถบเพิ่มแล้วด้วย
อะไรพี่
กูมีแค่สองชีวิตเองนะเพื่อนไม่ให้กูอีกสักชีวิตวะ
ไปเลย
โอ้
เฮ้ยอยาสายุเฮ้ย
ย เรียบร้อยหายไป1เรียบร้อยหายไป 2รีบใช้เหรอเรารีบใช้ชีวิตไปปะบางทีเลนกลางๆอ่ะเดินมันก็ปลอดภัยไม่ใช่ไปเฉียวพงเฉียวพุ่ม
อุ้ย รีบรีบรีบ
นอกพุ่มเลย
อย่าพู
แล้วบอกแล้วเตือนแล้ว
คนเรามันต้องเข้าไปในพวกนี้พี่
ได้เรายังเหลืออีกชีวิตหนึ่งไม่ใช่เหรอวะเพราะกูมีอันนั้นไง
จบละ
เออ
ตอนแรก
ให้2ไงบุญฟิล์ม3มึง
ไม่กู
มี1ชีวิตอ่ะเดี๋ยวขอวางแถบเพิ่มนิดหน่อยนิดเดียวจริงๆ5อัน5อัน5อันวางไม่เยอะไปนามา1ชีวิตคุณแอ๊กฝากเหยียบพุ่มหน่อยครับ
ตายแล้ว วันนี้ต้องเข้าพุ่ม เออเจ๊กูตายแล้ว
มาไวไปไวจัด
สรุปนะครับทุกคน4คนไม่มีใครผ่านเลยแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะน่าเศร้าไปสักหน่อยครับดังนั้นผมจะไม่วางแถบเพิ่มแล้วมา4 คนมาเลย
กูอยากให้มึงวางแค่แบบตรงช่อง
4 คนมาเลย4คนมาเลยกูจะให้ไปสตาร์ทพร้อมกันก็โอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่า4คนถ้าออกตัวพร้อมกันในกับดักมรณะนี้จะมีคนรอดหรือเปล่าและใครจะได้เงิน500
เคลียร์คลิปก่อน
บาทไป3 2 1เริ่มโอเค
ได้เลยพี่
แต่แต่แต่
แต
แต่แต่แต่
กเส้นนั้นก็รู้อยู่ว่ามันไม่ควรเดิน
แดแด แดแดแด
แต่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงลา
อุ้ยพี่ ฟองมีฟองแล้วมีฟองแล้ว
ดีๆฟองหายอีกแล้วนะเราเหยียบแถบไปอันหนึ่งนะเราอะ จะนะ ไอ้ฮัทอย่าลงข้างล่างอีก <laughs> มันยากไปเหรอวะ
มันเหี้ยเกินอ่ะถ้ามึงวาง
มันยากไปเหรอ
ยากมึงต้องวางแค่แบบแนวช่องซ้ายขวาของอันเนี้ย
นี่ก็ไม่ได้วางอะไรยาวแล้วนะ
เดี๋ยวแคปไปดูไอ้เหี้ย
แต่ว่าป้อมเราแตกแน่เลยพี่
มึงเหี้ยเกินอ่ะ
มันยากไปเหรอครับคนดู มันก็มีช่องเดินอยู่นะเนี่ยดูดิ
เออ
บ้านแตกปะวะมาให้อีกชีวิตหนึ่งถ้า
เออ
มุนฟรีมุนฟรีมุนฟรีมุน
กันทัน ไม่วางแต่เพิ่มด้วยตอนนี้แทบจะไม่เหลือแล้วนะ
2,000 years later.
รอบนี้นะครับเป็นรอบพิเศษนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันอาจจะ hard ไปรอบนี้จะวางตามซ้ายและขวาให้เลือกเลยตามช่องต่างๆที่คิดว่ามันเป็นช่องก็มีแค่นี้อย่างละลูกนะครับซ้ายขวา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 ไปลุยเริ่มเฟรมมาอันแรกก็มีแล้วนะซ้ายเดียวขวา
ทางนี้เชื่อพี่ ไม่มีเหมือนแต่ก่อนแล้วมันเป็นดักเป็นเส้นที่พี่ทำไว้อะ
ลังเลแล้วเนี่ย
ไปวิ่งเลยยาวๆ กลัวอะไร
ไม่เอาอะไรทั้งนั้น
เออมุนฟิล์มสู้สู้
มัน เนี่ยก็หลุดมาแล้วนี่ก็หลุดมาแล้วนี่แล้วยังจะกลับไปเหยียบอีก ต่อไปใครครับ
ชนะไงชนะยืนแถวหน้าไง
พี่ธนาสู้ๆนะ
ดูมึงดูเรดาร์สแกนเรดาร์สแกน อ่ะปลอดภัย
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
ฮะ เกี่ยวอะไรกัน
นี่ดู
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่ะปลอดภัย
ไม่ได้
เรดาร์สแกนโอเคผมไม่วางเพิ่มแล้วครับอยากวางเพิ่มของชนะเฉย
เหี้ยมึงเหี้ยเกิน
มาเดี๋ยวหนูเดินไปเองพี่
โอเคสายุมาแล้ว
แค่เนี้ย
สายุ
อ่ะ
พี่ไม่แนะนำ
อะไรพี่
พี่ไม่แนะนำให้มาต่อพี่ขอพูดเลย
พี่ไม่แนะนำเหรอทำไมอ่ะ
ว่าตรงนี้พี่เหยียบอยู่ตรงนี้มิปลอดภัยเลยแม้แต่นิดเดียว
หนูเชื่อพี่
โอเคดีมาก <laughs> และดื้อไงและนี่ไงความเชื่อใจของเรามันหายไปแล้วไงตอนนี้เหลือใครเนี่ย
กูไง
เหลือพี่ลิกเตอร์ที่หล่อที่สุดที่
มึงพูดกูเท่ไหมมึงแค่พูดว่ากูเท่หรือเปล่ากูใช้เวลาอยู่ในป่ามาเกือบครึ่งชีวิต
อ่ะกูให้มึงกับชนะไปมึงกูให้มึงเลือกสองทางเลือกคือมึงจะเดินเองกับมึงให้ชนะอมไป
เพราะฉะนั้นกูรู้หมด
เชื่อกูว่าเอาไง
ชนะ กูเชื่อมึงเพื่อน
แต่ถ้ามึงรอดมึงได้ตังค์คนเดียวชนะไม่ได้มึงจะหารกันคนละครึ่งก็ได้แต่ชนะ
สวยอะ
อมกิ้งได้ไหมอมกิ้งได้ไหม
มันจะรับ ก็อมกิ้งไง
อะไรพี่บอกห้ามใช้ skill งา
ไป
ให้ชนะมาส่งได้แค่ตรงนี้ไม่อันนี้ให้กรณีพิเศษบางลีเขาหน่อยไงบางลีเขาแบบปึ๊กจัดไงตอนนี้ลิกเตอร์ต้องไปเองนะครับเป็นบุคคลเดียวที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินรางวัล500 บาทจาก
ไอ้ฮัทมึงเชื่อกูทางปลอดภัย
ครับ
ปลอดภัย
และแล้วกับดักมรณะใน EP นี้ก็ไม่มีใครรอดไปได้ครับนี่ทำให้รู้ว่า
EP 2 EP
วางแบบนี้ก็ยากแล้วที่จะรอดมันปึกกันจัดดังนั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
2
EP หน้านะครับถ้าคลิปนี้ถึง 1,999 ไลค์ EP 2 จะมาหรือว่า200 คอมเมนต์ดังได้อย่างหนึ่งและเดี๋ยวเราจะทำกันต่อสำหรับ EP นี้ไม่มีใครได้ตังค์นะครับบ๊ายบายขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ฝากติดตามช่องของทุกคนด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณแอ็กแล้วก็สายุผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างหมดแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ